เป็นไข้ฮะเป็นไข้หมอคงบอกว่าเครียดเกินไปครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันเครียดเรื่องอะไร
คนในวงการตกใจครับมีข่าวออกมาว่าถึงขั้นสโตรกนะ
ก็ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นครับโอ้ยเคยหนักกว่านี้แล้วฮะแบคทีเรียขึ้นสมองชาไปข้างหนึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ฮะเดินเหินก็ยังไม่ปกตินะมันทิ้งร่องรอยไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว แบคทีเรียมันกินสมองก็คือตัวเขียวข้างหนึ่งโทษนะครับเหมือนพิการอ่ะมันอยู่กับพี่นกมานานแล้วจนมันเป็นส่วนหนึ่งของพี่นกไปแล้วอะครับ
พี่นกหญิงไม่ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ดูแลครับก็ดูแล ตลอดเวลา
หลังจากมีกระแสข่าวว่านักแสดงรุ่นใหญ่นก ฉัตรชัย เปล่งพานิช เกิดสโตรกถึงขั้นต้องหยุดพักงานนานนับเดือน ทำเอาหลายๆคนพากันห่วง ล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมโปรโมทซีรีส์ Missing ห่วงหายตายจาก ก็เลยอัปเดตเรื่องสุขภาพกันซะหน่อย งานนี้นก ฉัตรชัยยืนยันว่าหายป่วยดีแล้ว แต่จริงๆไม่ได้เป็นสโตรกแค่เป็นไข้และมึนหัวเพราะความเครียด หมอให้พักผ่อนและกินยา พร้อมบอกด้วยว่าในชีวิตเคยป่วยหนักสุดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นแบคทีเรียขึ้นสมอง จนร่างกายซีกขวาขยับไม่ได้ ทุกวันนี้เชื้อนั้นก็ยังทิ้งร่องรอยไว้ เพราะแขนขาชาเดินไม่ปกติ ขอบคุณทุกความห่วงใย ตอนนี้กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว
พี่นกหญิงเขาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นอะไรอะจำไม่ได้ จะได้พูดตรงกัน
เป็นไข้ เป็นไข้
เป็นไข้ฮะเป็นไข้ก็คือ มันมึนๆศีรษะครับก็เลยแบบ เอ๊ะพักก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยไม่ได้ออกมา
แสดงว่าไม่ได้เป็นอะไรแบบน่าตกใจน่า น่าร้ายแรงนะใช่ไหม
ก็กลับไปเป็นปกติแล้วครับเนี่ย
ตอนนั้นอาการเป็นยังไงครับพี่นกตอนที่รู้
<laughs> มันมึนๆฮะมันมึนๆมันมึนๆแล้วก็เหมือนแบบ ไม่ไม่เหมือนเหมือนแบบเอ๊ะออกไปทำนู่นทำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยหยุดพักอยู่บ้าน
เพราะหลายคนก็เป็นห่วงครับเพราะว่าพักหนึ่งเดือนเลย
อะไรก็ไม่ห่วง
ครับ
ในช่วงนั้น
ครับ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยไหมคะ
ก็ไปด้วยฮะก็ไปด้วย ก็ ก็เหมือนแบบไม่ปกติอะครับมันเหมือนแบบไม่ปกติอืมก็
มันหมอหมอ
ได้ได้ได้ดีเช็คกับคุณหมอคุณหมอว่าไงบ้างครับ
คุณหมอคงบอกว่าเครียดเกินไปครับ ฮะเครียดเกินไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเครียดเรื่องอะไรแต่แต่ไอ้ความเครียดมันคือแบบ มันอธิบายไม่ได้อะครับทีมันก็ เครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องใดๆเนี่ยจริงๆแล้วคือ ไปคิดเรื่องข้างหน้ามากเกินไป แทนที่จะอยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยไปคิดเรื่องข้างหน้ามากเกินไปว่าเอ๊ะจะทำอะไรนะจะจะทำอะไรต่อนะจะเป็นจะจะทำเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องอะไรเงี้ยฮะ
เหมือนเหมือนเราเครียดไม่รู้ตัวป่ะคะ
ไม่รู้ตัวใช่
คุณคุณหมอวินิจฉัยว่าว่าเป็นอะไร
ว่าว่าเครียดมากเกินไป
อ๋อเพราะว่าคนในวงการตกใจครับมีข่าวออกมาว่าถึงขั้นสโตรกเลยอะครับพี่นก
ครับ อืม
ก็เลยอยากให้พี่นก ชี้แจงหน่อยว่าเอ้ยไม่ได้เป็นถึงขั้นขนาดนั้นนะ
ก็ไม่ถึงขั้นขนาดนั้นครับ ก็คุณหมอบอกว่าเครียดมากเกินไปก็ให้พักผ่อนแล้วก็ให้ทานยาคลายเครียด
ครั้งนี้น่าจะเป็นการไม่การป่วยที่แบบมันหนักสุดไว้พี่รู้หรือว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบ
โอ้ยเคยหนักกว่านี้แล้วฮะ เมื่อเมื่อเมื่อคราวนู้นนะครับ ถ้าถ้าใครจำได้ ไม่ทราบว่าน้องๆบางคนอาจจะยังไม่ได้เป็นนักข่าวด้วยซ้ำไป ก็ประมาณประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับ ก็คือเป็นแบคทีเรียขึ้นสมอง ครับ ก็ มันชาไปข้างหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ฮะ มันชาไปข้างหนึ่งข้างขวา เดินเหินก็ยังไม่ปกติ มันมันทิ้งเอาไว้ครับ มันทิ้งร่องรอยไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะมากครับ
แล้วอาการชาจากที่แบคทีเรีย ตอนนี้
ตอนนี้ยังอยู่ฮะ ตอนนี้ก็คือ
การป่วยครั้งนี้ด้วยไหมฮะ
ไม่เกี่ยวฮะ คนละอย่างกัน ไอ้คราวที่แล้วมัน ไอ้คราวที่แล้วเนี่ยมันคือมันแบคทีเรียมันกินสมองแล้วก็ทำให้ จริงๆแล้วคือตัวเขียวข้างหนึ่ง ตัวเขียวไปข้างหนึ่งแล้วก็เดินขาข้างซ้ายแขนข้าง เอ้ย ขาข้างขวา แขนข้างขวา คือแบบ เหมือนแบบ โทษนะครับ เหมือนพิการอ่ะ ต้องกายภาพ ต้องกายภาพ
คืออาการเมื่อตอนนั้น
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
รักษาหายแต่ยังทิ้งร่องรอยอยู่
ใช่ใช่ครับใช่
คุณหมอบอกไหมคะว่ามีโอกาสที่มันจะหายไปจากร่างกายเราไหมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบไม่ไม่ต้องทิ้งร่องรอยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือมันยี่สิบปีแล้วอะครับถ้าทางมันคงจะอยู่กับเราแล้วครับ
อยู่กับเรา แต่ครั้งนี้คุณหมอมีความกังวลอะไรไหมฮะที่ต้องให้พี่นกมา ช้างเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะครับคุณหมอก็ให้แค่ยาคลายเครียดมาทานแค่นั้นเอง แต่ว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยไอ้ส่วนด้านขวาเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันอยู่กับพี่นกมานานแล้วจนแบบจนมันเป็นส่วนหนึ่งของพี่นกไปแล้วอะครับอืม
จริงๆพี่นกมีความกังวลกับสุขภาพตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะพอเรารู้ว่าเรามีอาการอะไรบ้างในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็กังวลนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ร่างกายเราที่เราต้องใช้ในการเป็นนักแสดงเลย นอกจากนักแสดงแล้วเนี่ย งานที่ต้องทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ร่างกายทั้งนั้นเลยครับ
ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือ ออกกำลังกาย พักผ่อนแล้วก็โอเคก็มีจ็อกกิ้งมีว่ายน้ำมี ยกน้ำหนักบ้างอะไรเงี้ยฮะเบา
แล้วแล้วการจัดการเรื่องความเครียดของเราอะคะพี่นกจัดการความเครียดเราอย่างไรบ้างตอนนั้นเพราะมันเป็นสาเหตุหลัก
ๆ ตอนเนี้ย มันก็ทำได้แค่ entertain ตัวเอง ดูหนัง ฟังเพลงไปเที่ยวอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับแค่นั้นเอง
พี่นกหญิง
เป็นยังไงบ้างคะตอนช่วงที่พี่นกไม่สบายพี่นกแบบ ดูแล
อ๋อก็ดูแลครับ ดูแลก็ดูแล ตลอดเวลา ครับ
ยังต้องไปเช็คกับคุณหมออยู่ไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับครับ
คือสามารถหยุดยาได้แล้วยังไงครับพี่นก
ก็ยายังทานอยู่ครับ แต่ว่า แต่ว่าคุณหมอบอกว่าไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องพบแล้ว เพราะว่าทุกอย่างกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับ
ตอนตอนพักงานไปหนึ่งเดือนคิดถึงงานไหมครับพี่
เพราะเอยตอนนั้นน่ะ ปิดกล้องไปหมดแล้ว มีมีแค่จะเริ่มเปิดอยู่เรื่องเดียว ซึ่งเขาก็รอครับ
กลับมาทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมพี่นก
จะปิดกล้องแล้วครับ
เรียกว่าไม่ไม่ไม่มีงานซีรีส์หรือละครอะไรที่ ค่อยๆร้อนถ่ายไป
ก็ตอนนี้ก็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 คือเหลืออยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็จะปิดกล้องแล้วครับเหลืออีกเหลืออีกประมาณสองคิวก็ปิดแล้วครับ
ค่ะ อ่า อ่า
อืม
แต่เรื่องงานในวงการคือพี่นกก็ยังรับอยู่มีมีอยู่ต่อเนื่องใช่ไหมสำหรับพี่นกเอง
ยังรับอยู่ครับยังรับอยู่
ยังยังไม่มีผลกระทบจากการที่หลายที่หลายช่องอะไรเขาเขาหยุดการผลิตละครหรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังโชคดีที่ยังมี ผู้จัดผู้สร้างยังยังเห็นอยู่ฮะก็เลยก็เลยมีงานเรื่อยๆยังมีทั้งหนังแล้วก็มี มีหนังด้วยแล้วก็ยังมีซีรีส์ด้วยครับ
อ่าใน part ส่วนที่เป็นผู้จัดเองมีมีจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะพี่นกค่ะ
และ
ก็มีโปรเจกต์ครับก็คือ พยายามตอนนี้ก็คือหมายความว่า เราเจอที่ไหนที่เราเจอ ผู้สร้างที่ไหนที่เราเข้าได้อะไรเงี้ยเห็นงานเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะเข้าไปนำเสนออยู่แล้วครับ
อ่าเรียกว่าทำอยู่เนาะเบื้องหลัง
ทำอยู่ครับทำอยู่
กำลังผลิตอยู่เนาะพี่นก
ทำอยู่ครับทำอยู่
ยังยังทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนเหมือนเดิมพี่นก
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่ามีโอกาสที่จะเห็นพี่นกในหลายช่องมากขึ้น
ตอนนี้น่าจะเห็นทุกช่องอะครับ <laughs> คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำ ทุก ทุกที่ที่ที่สามารถเปิดรับเราอะไรเงี้ยเราสามารถไปทำได้ทุกที่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดีมันก็จะมันก็มันก็ไม่ต้องทำเหมือนแบบโทษนะครับมันก็ไม่ต้องทำแบบ ทำแบบเดิมแบบเดิมแบบเดิมอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะคิดงานแบบที่มัน ที่มันแตกต่างไว้ได้ที่มันเกินเลยกว่าสิ่งที่เราเคยคิดมาได้อะไรเงี้ย
ดาราหลายคนนี้แบบแทบจะตกงานเลยนะพี่นก
ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้เป็นหมดครับทุกคนหลายหลายคนนะฮะหลายหลายคน
ใช่
ได้ทำในหลายค่ายค่ะเรา ความแตกต่างความยากง่ายหรือการต้องปรับตัวพี่นกมันมัน
อ๋อแล้วต้องปรับตัวฮะต้องปรับตัวต้องปรับตัวให้ให้ เหมาะสมกับสิ่งที่แต่ละค่ายต้องการอยู่แล้วครับ
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้ฮะ
อ่า
เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป
พี่นกค่ะและฝากถึงคนที่ส่งกำลังใจมาตอนช่วงที่
อ่า
แต่ของช่วงพี่นกคอยหลายคนเป็นห่วงมาก
เศร้าพี่นกไม่สบายหลายคนเป็นห่วงฝากถึงทุกคนให้
ครับ
แฟน
ก็ขอบคุณ
แฟน
ทุกๆกำลังใจนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยในช่วงที่มีข่าวว่าพี่นก
ๆป่วยค่ะ
ป่วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยืนยันว่าสามารถ
กลับมา
กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคุณหมอก็ เซ็นผ่านแล้วว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ครับไม่ต้องห่วงครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่นกครับ